เดี๋ยว อัน
ล่าสุด
บอแมน
เดี๋ยวล่าสุดก็สิบ่หอมซื่อๆสวน
อัน เอ๊ะไปไหน มา
นี่ บอด
ป้า โอแมนแต่บอกฮุง
เป็นอย่างบอด
สุกแล้วไหม ใช้แม่ คนนี้บอกมา
บัตรแค่บาทอ่ะบัตรแค่บาทอ่ะ
อันโตละพันอยู่กับห้องรวด
สวัสดีจ้า เร็วเดียวจ้า วันนี้อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับผม
นี่คือน้องเคาน์เตอร์ค่ะ
ได้แล้ววันนี้
รอแล้วครับรอแล้ว
ตัวเขาดี
โอ้ยรอปานนันละครับ
คุณผู้ชมและกลุ่ม สามีส่วนตัว กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดปัญหาตาหยดบนรถไฟ นี่คือหัวหน้าสุดแหล่แล้วเรา
ขอเสียงพี่น้องชัยภูมินะคะ โอ้ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุ สาธุสาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังแก้วสามประการ จังว่าคุณเอ๋ยคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เทิงเจ้าทิพย์เจ้าทาง เทิงเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในห้องห้องคงเขตจักรวาล เมื่อ10 นิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์เทพทนไทยกับฝ่ายเมืองสวรรค์ และจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ให้มาโผมาบัง ให้มากังมาลังยามลัง รอ โอ้โห ละน้อ พระคุณ เอ๋ยมันเบิกแล้ว สวัสดีค่ะ แม่ก่อนก้อยสอนสิ่งกันนางสมบัตินางกดเป็นท่านเที่ยวทองหอดของที่มาเดือดหายคอยผลเพียงสองสีสวรรค์ให้คนบอกมีไม่มาคนเคยสั่งบาทักเคยก่อกาขยุน้องตะพุทธเจ้าเสียสีผิดพลาดเพียงเงียนก่อนผู้ใดดีได้ทุกอย่างไม่ดีได้เป็นเพียงในใสแสงแสงสว่างเป็นเจ้าโพใสตั้งของตั้งเย่ อัญชุลีสุนทรก่อนตา อัญชุลีสุนทรก่อนตาลำเลิกถึงท่านคุณบิดามันดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาให้ก็บังดวงตาโอ้เพื่ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเขายังบ่มีสิ่งใดเทียบเขาพระคุณของเจ้าเหลือยิ่งชี เรียกลูกให้ดียินดี ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ
ปาดเสียงปรบมือแหม่
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะผู้สิริพระบ้าแสงทองกาสวัสดีพี่น้องชาวแกงคอ
ครับผม
ชัยภูมิ
ชัยภูมิบ้านเฮานี่ล่ะ
พี่น้องไก่พี่น้องไก่สุหมองสุบอลมาให้กำลังแรงเชียร์และก็แรงใจแสงทองฟินแลนด์ในมือนี้นะคะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
ครับ ครับ เดี๋ยว อัน
ล่าสุด
บอแมน
เดี๋ยวล่าสุดก็สิบ่หอมซื่อๆสวนริมพร้อม
อัน เอ๊ะไปไหน บอแมน อัน คุณพี่ไปกินปลาหมึกปิ้งมาแล้วใส่จ้า
กินปลาท่านบอส
ป้าคอยละอยากปลาหมึกปิ้งบัดนี้
ขอบคุณค่ะสวยอยู่ติแม่ ก็สวยสิไปสีเล็กน้อยดอก
ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวมาหาอ่างคนเลยพอได้หน่อยไหน
เลิศบ่ ไม่ พอได้สวยซื่อๆเด้
เป็นอย่างแม่
ต้องหี
แต่ว่ามือนี้กินอย่างมากก่อนถามก่อน มือนี้กินอย่าง แต่บักฮวงโอ้ อัน มา
นี่ บอสข่อย
ป้าโอแม่นแต่บักฮวง
เป็นอย่างบอส
สุกแล้วไหม ใช่แม่ คนนี้บอกมา
เอา บัตรแค่บาทอ่ะบัตรแค่บาทอ่ะ
อันโตละพันอยู่กับความรวด
หอมดีแท้
เอาสมาตัวละมือถือว่าสี่หัวไปดู
ขอบพระคุณครับ
เอาคือยังดีแท้ ไม่พอได้อยากหอมแพ้ข้าวเลยบอกค่ะ
พระราชสิละแม่
ฮะ
พระราชินีย
ขอบคุณค่ะแม่บ้านฮักครูชินจังขอบคุณนะคะ แนวกินก็จะแม่นหลายคุณพ่อเพื่อว่ามีกินเนี่ยนะชัว
ห่วย มื่อนี้เนี่ยกินหลายกว่าที่หลายครั้งหลายแน่
ค่ะ
พอหอดใช้กระพุ้พระได้สอยอยู่
เอาซอยกันนะพ่อ
สอยสอยพี่น้องพักสอย สอยสอยพี่น้องพักสอย นกแต่แต่บินข้ามปลายอ้อย นกแต่แต่บินข้ามปลายอ้อย ผู้ใดจะได้ผัวเด็กหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว อันผู้ใดได้ผัวได้หน่อยนี่เสียอายุวัฒนะคือยังแพ้วเท่าเท่าปานนี้กับว่าเท่ากับงามคือเรา
ค่ะ ว่าชุด ยอกกูแล้ว
ยกเมียแล้ว
เห็นเขาถ่ายรูปงามกับโจมไปเฮา
ว่าจังไหน
เพราะว่าเจ้างาม
เห็นกูนั่งร้องเพลงกระติงกระด้ากู ที่มาหาร้องเพลงความรักตัวนี้มาสั่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ้าดอกไม้
ฮะ ยาย ขอบคุณค่ะขอบคุณว่าใจ ขอเสียงคนมีหัวเลยค่ะ อย่ามาตัวอย่ามาตัว ถึงจุดหมายปลายทางของเพลงที่มันเจ็บแค่ห้องนี้ละผู้ชมนักยาที่จับไปยกคนรถไฟขบวน ขบวน ขอบคุณคุณครูอาครูเวียงด้วยนะคะ ตกไปจากบ่อมาแง่เลย เอาว่าปลาตีแก้ว
อย่าไปตะเย็นดีแท้
ใช่ค่ะ
มาปล่อยน้ำเสนากันเด้อ